สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนครับ ผมบาวละมุนคุณแค้นขอนำพาพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศความสุขสาระบันเทิงมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา อ่าเมืองนะครับ ผมสิพาลูกๆเฮ็ดกิจกรรมครับมื้อนี้โควิดครับพี่น้องโควิด โควิดต้องทำกิจกรรมที่บ้านครับ ไปข้างนอกไม่ได้ครับ ต้องพาลูกๆทำกิจกรรมก่อนครับ มาเมืองกันเลยครับ เร็วๆ ใครจะแตกก่อนกัน
อย่า เฮ้ยมันจะหลุด อย่า ตอนไหน
ของหนูไงของหนูยังไม่จบเลย
เหยียบเลยเหยียบ เหยียบเหยียบ เหยียบเลยเหยียบ เหยียบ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 เลย
ไม่เอาพี่จิ๊บ
อามาดินถอย ถอย
แตกหมดแล้ว ตอนนี้จะเป็น จานนี้จะเป็นเหรียญบาทกับเหรียญสองบาท ก็จะให้หา เหรียญหนึ่งบาท
หนึ่งบาท
เออ ให้เลือก จะเลือกก่อนเป่ายิงฉุบก่อน จึ๊ก เออ
ใคร
โอเคครับ อ่า กั้นใจเข้าแล้วก็เป่าทีเดียวเลย
พ่อดูได้เหรอ
ว้าย
อ่า ไอ้เหรียญบาทพอดีเลย
แทนได้ด้วย
มันมันก็รู้อยู่หรอกว่า
เออขอยิงชุบกับหนูขอยิงชุบกับหนูหน่อย
แต่ว่ามันไม่
ขอยิงชุบกับหนูพ่อ หนูชนะ
พ่อชนะ เอาตัวนี้เหรอคะ โอเค ตัวนี้นะ
ดู
ต่อไปตามตาหนู
ไปพ่อแพ้เลย
เลยเอามา
แผลขอตัว
พ่อแพ้อีกแล้ว เอาเลยครับเอาเลยค่ะ
ว้าย
พอแล้วลูกพอแล้วว้า พอแล้ว พอแล้วเห็นตังค์แล้วเห็นตังค์แล้ว เอาเป็นเกมจระเข้ ก็คือ ใครโดนหนีบ แพ้ โอเคอ่ะตาพ่อตาพ่อตาพ่อ โอ้
มานะ
พ่อแพ้อีกแล้ว
เดี๋ยวกันเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูกดหมดกัน
อ่าตายจริง
เดี๋ยวหนูกดหมดก่อนเดี๋ยวกดหมดก่อน
ไม่
ไม่ได้นะเอาไม้
อ่าไอติมกดติมกับพี่กด
เอาไม้เอาไม้
พ่อตกรอบไปแล้ว
หมด
พ่อแพ้แล้วครับ
แล้วไอติมจะกด
แล้วทำไมแพ้พ่อแพ้สองเกมแล้วเนี่ย
นะ
เอาโอเค
ไอติมกดก่อนอะอย่ากดหมดกดอันนึง
อ่า
คิดว่าไอติมต้องชนะแน่เลย
อ่าจิ๊บที่จิ๊บ
<laughs>
<laughs> อ่ะจิ๊บ
มันต้องเป็นคนโชคไม่ดีมากเลยโดนรอบแรกก็โดน
<laughs>
เอาไม้เอาไม้
เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ อ่ะจิ๊บ
พลังพลัง พ่อพ่อ
ค่ะค่ะที่พ่อ
พลังพลัง
โอเคค่ะ
ฮ่า
<laughs> โอเคพอแล้วค่ะ ให้โอกาสสามไม้นะครับ แทง โอเคไหม ถ้าใครชนะ มีรางวัลให้ โอเคไหมคะถ้าใครชนะมีรางวัลให้
โอ้รางวัลน่าจะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่จิ๊บก่อนให้พี่จิ๊บก่อนค่ะ หรือจะให้ติมก่อนให้ติมก่อนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะอ่าเริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะอ่ะเอา ไม่โดนโอเคเดี๋ยวให้พี่จิ๊บค่ะ อ่า พี่จิ๊บพี่จิ๊บอ่ะหลบให้พี่จิ๊บก่อนลูก จิ๊บหนึ่ง
เฮ้ย
สอง หมายสุดท้ายแล้วสาม <laughs> โอเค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 ค่ะ
ต่อไปเนาะ
อ่ะเพิ่มให้เป็นสี่ไม้ค่ะ เป็นสี่ไม้ค่ะ โอเคค่ะ ไอติมให้ห้าไม้ ไอติมให้ห้าไม้ถ้าใครแพ้สกอตจัมป์ เอาสามไม้ค่ะลูก สามไม้แล้ว
สกอตจัม
โอเคสกอตจัมป์ไงถ้าใครแพ้ อีกอันนึงค่ะอีกอันนึงค่ะ
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
อีกอันนึงค่ะ
ก็จะไปโดนกลุ่ม
<laughs> อ่าให้พี่จิ๊บค่ะพี่จิ๊บออกมาหนึ่งไม้เหลือห้าไม้เหลือสี่ไม้ครับ
จะได้
โอเค
อ่ะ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 
<laughs>
ไม่มีสีเหลือง
อ่าไอติมตัวนี้ถือถือไว้ลูกถือไว้เร็วถือไว้เฉยๆได้ให้พี่จิ๊บทิมก่อน โอ
ผู้ที่ชนะแล้ว
้
แม่แม่แม่
อย่าเพิ่งจะเหลือพ่อดี
เฮ้ย
อ่า โอ้ยสองไม้แล้วค่ะ
พ่อแทงรูเดียวกัน
เดี๋ยวบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ผู้ชนะจะได้รางวัลเป็น
การ์ดจอ
เป็นไอศครีม ไอศครีมเยอะเลยไปกินทั้งปีเลย
เด็กๆได้
ผู้ชนะแต่พ่อแพ้สิพ่อไม่ได้กินแล้วพ่อพ่อกินด้วย
อาจจะ
ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากกินแค่ที่กันน้องก็พอ ผู้แพ้ต้องโดนลงโทษไม่ต้องกินไอติมเลย
ไป เหรอ
ใช่
พอเลียหอมันก็ได้ เลียหอมันก็ได้เอาหอมันพ่อพ่อก็ได้
อยากกินด้วย
โอเค ลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะปลอดภัยจากโควิด ลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
ต่อไปเนาะ
คนแพ้ โอเค ก่อนครับ